สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะกุมภ์ ตุลย์ เมถุน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ในหัวข้อ Random วันนี้ขอนำเสนอหัวข้อมีอะไรที่ค้างคาใจที่เขาไม่เคยพูดออกมาให้เราได้ยินนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดให้กับคนธาตุลมกันนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน ไลน์ ด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมมาใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะสำหรับราศีเกิดนะคะในธาตุลมเพื่อนๆสามารถรีเช็คได้ภายใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเรามาดูกันนะก่อนที่เราจะไปเปิดหาคำตอบว่ามีอะไรค้างคาใจที่เขาไม่เคยพูดออกมานะคะของคนธาตุลมขอเปิดเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้ก่อนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาณปัจจุบันนี้ The Wheel of Fortune Lover Hermit มีอะไรที่ค้างคาที่เขาไม่ได้พูดออกมาแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ มันมีความไม่แน่นอนนะคะไพ่ The Wheel of Fortune ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความรัก สองสาม คนหรือเปล่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนรักซ้อนแล้วมันก็มีข้อสงสัยมีอะไรหลายๆอย่างที่เรา รู้สึกไม่มั่นใจ เราไม่รู้สถานะตัวเองว่าทุกวันนี้คุณเป็นอะไรในความรู้สึกของเขาหรือจริงๆแล้วอ่ะความรู้สึกลึกๆของเขาอ่ะเขาเคยรู้สึกว่าเราเป็นคนรักของเขาหรือไม่มีไพ่สี่ดาบนะคะ เอ่อตอนนี้คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันสักพักอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เบรกๆกันเอาไว้อาจจะยังไม่ได้มี connection อะไรกัน หลังจากที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายคือครั้งสุดท้ายวันนั้นอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมากเลยนะแล้วเราก็คิดถึงวันวานคิดถึง ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะที่เราเคยมีความประทับใจที่ดีต่อกันแต่มันมีเหตุจำเป็นที่เราจะต้องห่างกันไปอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคุณจะไปจับเขาได้หรือเปล่าว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีใครต่อใครมากมายในช่องทางที่คุณไปเห็นหลักฐานคาหูคาตามาซึ่งตัวคุณอาจจะเป็นแฟนตัวจริงของเขาก็ได้นะแต่คุณอาจจะไปรีเช็ค ในสิ่งที่คุณสงสัยตั้งแต่แรกว่ามันจะต้องมีอะไรในนั้นมันอาจจะต้องมีอะไรในมือถืออะไรเงี้ยแล้วบังเอิญคุณไปเห็นพอดีนะคะ มันก็เลยน่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันเหตุการณ์ที่มันไม่นิ่งที่มันผกผันนะทำให้คุณกับเขาอาจจะต้องห่างกันไปคุณเองก็อยากพักกายพักใจด้วยนะธาตุลมคุณรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นน่ะคุณอาจจะยังไม่อยากจะเชื่อคำอธิบายของเขาอะนะเพราะว่าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นมากกว่า คุณอาจจะกำลังพยายามตามหาความจริงอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะในความคลุมเครือของฝั่งเขา เดี๋ยวขอดูไพ่ Hermit หน่อยนะคะ Hermit มาบอกอะไรคะ สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า เหมือนกับเรารู้สึกว่าเราเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าเขารักเราเพียงแค่คนเดียว แต่สิ่งที่เราเห็นนะมันย้อนแย้ง <chuckles> กับสิ่งที่เขาสัญญากับเราเอาไว้อะ อาจจะเป็นหลาย ๆ ครั้งที่คุณไปจับได้หรือเปล่า คุณน่าจะเคยให้โอกาสเขาหลายครั้งหลายครา แต่เขาก็ยังทำแบบเดิม คือตอนนี้คุณพยายามที่จะทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันปฏิเสธไม่ได้นะว่าปัจจุบันนี้คุณก็ยังรักเขาอยู่ แต่การที่คุณจะตัดใจหรือพยายามจะทำใจไม่ให้รู้สึกรักเขาแล้ว มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไง เพราะว่าครั้งแรกที่เราจะรู้สึกตกหลุมรักเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นบทที่คุณจะเลิกรักเขา มันจะหาเหตุผลอะไรเข้ามาทับซ้อนนะคะ เพื่อให้เราเลิกรักเขาไปอ่ะ มันเป็นเรื่องยาก แต่คุณต้องพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ธาตุลมรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกยังไงเอ่ย อยากออกจากสถานการณ์นี้ ไม่อยากรับรู้ ยอมแพ้จากความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปลงแข่งอะไรเลย เพราะคุณเองก็ไม่ชอบเป็นช้อยให้ใครเหมือนกันอะ Hierophant ธาตุลมบางคนอาจจะต้องใช้ธรรมะในการเยียวยาจิตใจเลยนะ พยายามที่จะไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นพลังงานบวก ที่มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย แต่ทุกวันนี้คุณอาจจะยังแบบว่ามีแวบๆเผลอใจไปรู้สึกกับเขา แต่คุณพยายามที่จะออกห่างจากสถานการณ์ที่คุณคิดถึงเขา อย่างเช่น คุณอาจจะไม่ไปในสถานที่ที่เราเคยไปเดทกัน หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นภาพความทรงจำเก่าๆนะคะ ในห้องนอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนนะคะ หรือรูปภาพของขวัญอะไรที่เขาเคยให้เรา เหมือนคุณพยายามจะโละทิ้งมันไปหรือเปล่า อันนี้เปรียบเปรยให้ฟังนะ เป็นว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเขาอะ คุณพยายามที่จะลืมนะ คุณพยายามที่จะไปหาพลังบวกหรือไปหาอะไรมาแทนที่ในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องนึกถึงเขาบ่อยอะค่ะ สามถ้วย แต่ถ้าลมบางคน บางคนเท่านั้นนะ คุณอาจจะประชดชีวิตโดยการไปเที่ยวไปกินเหล้าหรือเปล่า บางคน บางคนอาจจะเป็นแบบนั้น หรือถ้าบางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะไปหาจุดยืนนะคะ ในสังคมใหม่ๆ ในสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำมานานแล้ว ก็คือไม่มีเขาโฟกัส ไม่มีเขาแล้วที่เราจะต้องไปโฟกัสก็ดีเหมือนกัน เหมือนเราจะได้พัฒนาตัวเองหรือทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่าการมีเขาอะค่ะ แต่บางคนก็อาจจะไปดิ้งบ้าง ไปชนแก้วบ้าง หรือไป one night stand นอกบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะ เออ เพื่อที่จะกลบเกลื่อนความเศร้านะคะ กับความรักที่มันผิดหวัง แต่บางคนก็อาจจะเป็นสายบุญนะ เป็นสาย เป็นสายแบบว่า เออ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ชอบอะไรแบบ dark dark นะ อาจจะเป็นสาย healthy อะไรเงี้ย ก็เลือกที่จะไปสวดมนต์นะคะ เลือกที่จะไปปฏิบัติธรรมอะ บวชชีหนีรัก บวช บวชพระหนีรัก อะไรประมาณนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุลม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุลมคะ สามดาบ มีไพ่ของความเสียใจ อัศวินดาบ เจ็ดดาบ เหมือนเขาอยากรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นห่วงคุณนะคะ คือทำเราเจ็บ แต่ก็กลับมาเป็นห่วงเราเนี่ยนะ แปดไม้เท้า มันมีไพ่ของความรู้สึกที่ เขาอะ รู้สึกผิดกับคุณนะธาตุลม แต่เขาทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้อะ เหมือนเขารู้ความผิดของตัวเองนะ เออ อย่างน้อยๆเขาก็อาจจะยังแบบมีจิตใต้สำนึกที่รู้ตัวเองดีว่าตอนนี้เขากำลังทำคุณเสียใจ แล้วเขาก็เหมือนกับห่วงคุณอะ อยากรู้อาการของคุณว่าตอนนี้เป็นยังไง เขาอาจจะไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรของคุณในช่วงนี้ คุณอาจจะบล็อกเขาไปหรือเปล่า หรือธาตุลม หรือไม่คุณพยายามที่จะหนีเขาอะไรประมาณนี้ แล้วเขาพยายามที่จะตามหาคุณอยู่ แต่ด้วยลำพังตัวเขา เขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน เนี่ยเหมือนพยายามจะเข้ามาส่องเข้ามาตาม หรือคุณบล็อกเขากี่ครั้ง เขาอาจจะสร้าง account อื่นนะคะ เข้ามาสืบเรื่องของคุณอยู่ก็ได้อะค่ะ เหมือนเขาพยายามจะกลับเข้ามาอธิบายให้คุณฟัง แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่อะมันกลับมาดีเหมือนเดิม แล้วมันจะดีได้ไหมอะ ในเมื่อเขาเองก็ทำให้คุณเจ็บขนาดเนี้ย บอกก่อนนะว่าชาวสองเข้ามาดูอะ ไพ่ vice versa ได้นะคะ มาดูซิว่ามีอะไรที่เขาอึดอัด มีอะไรที่เขาอึดอัดกับเราไหมอะ น่าจะเป็นสิ่งที่ที่เขายังไม่ได้อธิบายให้คุณฟัง คุณก็จากไปแล้วอะ หรือไม่เขาอธิบายไปแล้วแต่คุณไม่ยอมฟังเขา <chuckles> เขาก็อยากจะกลับมาทบทวนคำอธิบายของเขาให้คุณฟังอีกรอบนึงอะ เผื่อว่าคุณจะเปลี่ยนใจกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ชาริออต ธาตุลมเนี่ยเหมือนง้อแล้วจะไม่กลับนะเนี่ย เขารู้สึกได้แบบนั้นนะ เขารู้สึกว่าทำไม ครั้งเนี้ยการง้อของเขามันทำไมถึงยากเย็นขนาดนั้นนะ มันไม่เคยยากขนาดนี้ แต่ก่อนการกลับมาของเขา เขารับรู้ได้ว่าคุณน่ะรู้สึกตื่นเต้นดีใจนะ แต่ทำไมการกลับมาของเขาในรอบนี้ดูเหมือนคุณ ไม่อยากจะรู้สึกอะไรกับเขาเลยอะ เหมือนคุณไม่อยากจะมี connection อะไรกับเขาเลย คุณไม่ได้แสดงออกถึงความตื่นเต้นอะไรเลย แถมบล็อกเขาไปอีกต่างหาก ราชาไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่สิบดาบ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบแบบเนี้ย เขาคิดว่าคุณ คุณไม่ใช่แค่ห่างกับเขาสักพักอะ เขาคิดว่าคุณเลือกที่จะจบทุกอย่างให้มันเป็นไปแบบเนี้ย ให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นอะ ธาตุลมคุณอาจจะคิดแบบนี้จริงๆ คุณอยากให้ทุกอย่างมัน มันจบแบบเงียบๆ หรือ หรือเคลียร์ ไปในตัวด้วยความเงียบแบบนั้นไปเลยอะ แล้วอีกอย่างเหมือนคุณไม่พร้อมที่จะรับฟังเขา หรือที่ผ่านมานะคะ ตัวธาตุลมคุณเองก็ฟังเขามาตลอด แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ make sense แล้วคุณพยายามฝืนใจที่จะเชื่อในคำอธิบายของเขานะคะ แต่คุณ จับใจความไม่ได้เลยว่าคุณจะสามารถเชื่อคำอธิบายตรงไหนที่เขาพูดให้เราฟังได้บ้างอะ เหมือนเวลาที่เขาพูดอะไรมาคุณจะต้องหารครึ่งตลอดทุกอย่างมันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดอะมันไม่สามารถเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม สิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวเราก็คือการหายไปของคุณน่ะ ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยเจอ มันอาจจะเป็นเพียงไม่กี่ครั้งที่คุณทำแบบเนี้ย และครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่เขารู้สึกว่าเขายื้อคุณกลับมายากมากธาตุลม แล้วอะไรอะที่เขาลืมเราไม่ได้ ทั้งๆที่เขาก็มีโลกตั้งหลายใบเนาะ ทำไมไม่ยอมปล่อยเราไป ความผูกพันนะคะ เด็กดาบ เหมือนคุณกับเขาอะอยู่ในช่วง อยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวกันหรือเปล่า อยู่ในช่วงที่เขาเองอาจจะมีความลำบากอะไรแล้วคุณเข้าไปหยิบยื่นช่วยเหลือเขาพอดีในจังหวะนั้นน่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขาเติบโตได้เพราะมีคุณนะ แล้วก็มีไพ่สามเหรียญใช่ค่ะ จะบอกว่ามันเป็นความผูกพัน มันเป็นความประทับใจ ความจริงใจของคนธาตุลมที่คุณหวังดีแล้วก็มอบให้เขาเสมอ สิ่งที่เขาจะจดจำไปตลอดเลยนะธาตุลมก็คือว่า ในวันที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยเนาะ แต่การที่คุณเข้ามาหยิบยื่นสิ่งต่างๆ หรือเข้ามาช่วยเหลือ support เขาอะ มันทำให้เขาอะมีอะไรทุกอย่างในชีวิตได้ ส่วนหนึ่งเป็นคุณนะ ที่คอยเป็นแรง แรงบันดาลใจ เป็นแรงสนับสนุนช่วยส่งเสริมเขาในช่วงเวลาที่เขานั้นนะไม่มีอะไรเลย มันอาจจะเป็นจุดเนี้ยเหมือนคุณผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งเยอะ แต่ทำไมเขาถึงไม่รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้มันคงอยู่ไปตลอดกาล ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นความเผลอไผลหรืออะไรของเขานะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ถึงแม้ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ใน ในบางความสัมพันธ์นะ คุณก็รู้สึกว่ามันก็ใหญ่พอแล้ว แล้วคุณมองว่าความดีต่างๆที่เคยทำมา ที่เขาเคยทำอะไรกับเรามา ซึ่งเราอาจจะมีเรื่องที่เราประทับใจในตัวเขา มันไม่สามารถช่วยได้เลยในตอนนี้ มันมาแทนที่มันหักลบกบล้างกันไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณจริงจังมากเลยนะ ในเรื่องของการนอกใจอะ คุณอาจจะแอนตี้เรื่องนี้มาก แล้วทำให้ตัวคุณอาจจะรับไม่ได้กับสิ่งที่เขาทำจริงๆ ประมาณว่าต่อให้ผูกพันขนาดไหน ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นยังไง ธาตุลมคุณรู้สึกว่าคุณก็รับไม่ได้อยู่ดีอะ แล้วเขาก็น่าจะรู้ในความที่คุณน่ะไม่โอเคเรื่องนี้ดี แต่เขาก็ยังทำผิดพลาดมาหรือเปล่า มาดูบทสรุปสิ สรุปแล้วบทสรุปความรักเรากับเขาจะเป็นยังไงคะเนี่ย ห้าถ้วย มันมีความเสียใจนะคะ มี มีอารมณ์ค้างๆที่มันไม่ได้เคลียร์ แต่เหมือนตัวธาตุลมคุณไม่อยากเคลียร์ คุณอยากให้ความเงียบอะมันเคลียร์ไปเองอะ เหมือนกับเขาไม่ต้องมาอธิบายอะไรแล้วนะ คุณเข้าใจทุกอย่างแล้วด้วยสิ่งที่คุณไปเห็นเองนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่เขาพยายามจะทำให้เราเข้าใจอะ มัน มันไม่สัมพันธ์กันอะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป มีสิทธิ์ที่ตัวธาตุลมคุณจะ move on นะ แล้วคุณก็จะ move on แบบช้ำๆด้วย คุณอาจเลือกที่จะเจ็บให้ทุกอย่างมันจบ เนี่ยเหมือนอ่ะมันจะเป็นยังไงก็ช่างไปตายเอาดาบหน้ากันแล้วกัน อันนี้เปรียบเปรยให้ฟังนะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้น คือความรู้สึกเราอะ วันนี้ถ้ามันจะ move on แล้วมันไม่มีเขา มันจะเป็นยังไงกับความรู้สึกของตัวเราก็ช่างมันนะ แต่คุณแค่รู้สึกว่าเราเลือกทำในสิ่งที่มันยุติธรรม แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง คือคุณต้องการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้คุณจะเดินออกมาในช่วงเวลาที่คุณอ่อนแอ แต่คุณก็เชื่อมากๆเลยนะว่าสักวันหนึ่งคุณจะเข้มแข็งค่ะ ก็ขอให้ธาตุลมสู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังเจอสถานการณ์ Random แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะว่ามีราศีใดได้บ้าง มีราศีสิงห์ มีชาวพฤษภนะคะ มีชาวกัน เอ่อ โทษทีนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ตะกี้ชาวกรกฎนะ เพื่อนๆไม่ใช่ชาวพฤษภ เอ่อ ก็นี่นะคะ <laughs> ชาวพฤษภ อืม แล้วก็มีชาวมิถุนนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย